กฎหมายคริปโตโดนตีตกนะครับคริปโตจะไปต่อยังไงนะวันนี้มาคุยกันหน่อยนะสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในวงการคริปโตและ macroeconomic ครับคำเตือนนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะได้โพสต์บน Truth Social นะประกาศว่านี่คือสัปดาห์นี้นะครับนี่คือ Crypto Week นะสัปดาห์ของคริปโตและเรียกร้องให้สมาชิกสภาคองเกรสริพับลิกันทุกคนโหวตผ่านร่างกฎหมายสำคัญนะที่ชื่อว่า Genius Act นะครับ เนื้อหาของทรัมป์นั้นเนี่ยระบุนะว่าสหรัฐจะกลายเป็นผู้นำที่ไม่มีใครเทียบได้ในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับโดยร่างกฎหมายนี้จะทำให้สหรัฐนำหน้าจีนยุโรปและประเทศอื่นๆแบบไม่เห็นฝุ่นนะครับ Genius Act นั้นเนี่ยก็ย่อมาจาก Guiding and Establishing National Innovation for ยู เอส Stablecoin นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่จะตั้ง กฎเกณฑ์ควบคุมการใช้ Stablecoin สำหรับการชำระเงินในอเมริกานะครับมันเป็นหนึ่งในสามกฎหมายที่พรรครีพับลิกันผลักดันในสัปดาห์นี้นะซึ่งก็มีทั้ง Genius Act นะครับก็คือกฎเกณฑ์ที่ใช้กำกับตัว Stablecoin หรือว่า Stablecoin Regulation นะครับ Market Structure Bill โครงสร้างก็คือโครงสร้างตลาดคริปโตนะครับแล้วก็ ซี บี ดี ซี Bill นะครับข้อจำกัดต่อธนาคารกลางนะที่จะออกเงินดิจิตอลนะครับจุดที่น่าสนใจคือทรัมป์เองถูกกล่าวหาว่าอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทคริปโตของครอบครัวชื่อ World Liberty Finance นะครับหรือว่าชื่อย่อคือ ดับเบิลยู แอล เอฟ นะครับ บริษัทนี้ออก Stablecoin ของตัวเองนะที่มีชื่อว่า ยู เอส ดี วัน โดยมีข่าวว่า Binance เคยมีส่วนร่วมนะครับในการสร้างเหรียญนี้นะครับและถูกใช้ในดีลลงทุน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากบริษัทในอาบูดาบีนะครับสสฝั่งเดโมแครตเองนั้นเนี่ยก็ตั้งคำถามนะว่าการผลักดันกฎหมาย stablecoin ขณะที่ครอบครัวของทรัมป์มีเหรียญ stablecoin เองอาจเป็นการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวนะพรรคเดโมแครต เดโมแครตนั้นเนี่ยตอบโต้ด้วยการเปิดตัวสัปดาห์ต่อต้านทุจริตคริปโตนะครับหรือชื่อย่อนะว่า Anti Crypto Corruption Week นะครับ เสนอให้แก้กฎหมายสามฉบับนะเพื่อที่จะคุ้มครองผู้บริโภคนะปกป้องไม่ให้ประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีและสมาชิกสภามีส่วนได้เสียกับเหรียญคริปโตนะครับนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสหรัฐนะแต่เป็นเรื่องของทั้งโลกนะถ้ากฎหมายนี้ผ่านนั้นเนี่ยจะเป็นก้าวสำคัญนะครับในการยอมรับ stablecoin อย่างเป็นทางการในประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกนะครับนักลงทุนทั่วโลกแล้วเนี่ยก็จับตานะเพราะจะกระทบต่อเหรียญ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี หรือแม้แต่ อาร์ ยู เอส ดี นะครับที่เป็นเหรียญที่ใช้ในระบบการชำระเงินนะแต่ในทางกลับกันนั้นเนี่ยถ้ากฎหมายถูกดันด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวอาจกระทบต่อความเชื่อมั่นต่อระบบคริปโตทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย Genius Act อยู่ระหว่างการผลักดันต้องติดตามนะว่าสภานะจะโหวตให้ใหม่ นะผ่านนะในสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับ ข้อหาผลประโยชน์ทับซ้อนของทรัมป์จะส่งผลแค่ไหนนะฝั่งเดโมแครตนั้นเนี่ยจะสามารถ แก้ไขเนื้อหานะครับ ที่เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคได้หรือไม่นะ นั่นก็คือสิ่งที่ ต้องติดตามนะครับแต่สาเหตุนะที่ สาเหตุและประเด็นสำคัญนะเกี่ยวกับ Genius Genius Act และ ซี บี ดี ซี นะครับ ที่ไม่สามารถที่จะทำให้ผ่านได้ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าสสบางรายนะเช่นทาง เมเชลลี่เทเลอร์กรีสนะโหวตไม่เห็นชอบเนื่องจาก ร่างกฎหมายนี้ไม่ได้ใส่คำสั่งห้ามอย่างเป็นอย่างชัดเจนต่อการออก Central Bank Digital Currency หรือ ซี บี ดี ซี โดยธนาคาร กลางสหรัฐหรือเฟดนะครับกรีซยังระบุนะว่าไม่สามารถเสนอเงื่อนไขร่างกฎหมายได้นะเพราะ Speaker มิลจอห์นสันไม่เปิดโอกาสให้เสนอแก้ไขเพิ่มเติมนะครับและสิ่งที่นักข่าวอย่างจาก Business Fox อย่าง Eleanor Taylor ระบุในร่างกฎหมาย Genius Act บอกนะว่าแม้จะมีความกังวลจากสสว่าร่างนี้จะเปิดทางให้เฟดออก ซี บี ดี ซี ได้แต่จริงๆแล้วเนื้อหาในร่าง Genius Act ระบุชัดเจนนะว่าอำนาจขยายอำนาจให้เฟดให้บริการตรงสู่ประชาชนนะครับซึ่งรวมถึงการเปิดกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือ Digital Wallet บัญชีส่วนตัวนะครับหรืออะไรก็ตามที่ใกล้เคียงกับ ซี บี ดี ซี นะครับสรุปสรุปคือตัวร่างกฎหมายห้ามโดยในนะครับไม่ให้เฟดสร้างหรือดำเนินการเกี่ยวกับ ซี บี ดี ซี แบบ retail นะครับซึ่งก็จนถึงตอนนี้เนี่ยสรุปเหตุการณ์ล่าสุดยังไม่ได้มีการโหวตรอบใหม่นะแต่คาดว่าจะมีการประชุมโหวตรอบใหม่ในสัปดาห์นี้ร่าง Genius Act เคยผ่านสภาวุฒิสภาแล้วในเดือนมิถุนายนนะครับด้วยการสนับสนุนแบบสองพรรคนะแบบสองพรรคนะครับแต่เคยตกไปในรอบแรกของวุฒิสภาด้วยเหตุผลทางการเมืองนะครับ ก็เรียกว่าสรุปก็คือสสฝ่ายเดโมแครตนั้นเนี่ยและฝ่ายขวาบางส่วนต้องการมีคำสั่งห้ามอย่างชัดเจนนะครับไม่ใช่แค่การตีความว่าไม่อนุญาตนะครับ ก็เรียกว่าจุดขัดแย้งไม่ใช่เรื่องของคริปโตโดยตรงนะแต่คือเรื่องของความกลัว ซี บี ดี ซี นะครับซึ่งถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่ควบคุมประชาชนด้วยนะครับ <coughs> นั่นก็ทำให้เมื่อวันที่ผ่านมานะ Bitcoin ก็ย่อตัวต่ำลงนะครับ ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะย่อตัวต่ำลงมาที่ระดับประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแต่วันนี้ก็วิ่งกลับขึ้นไปได้นะที่ระดับประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะ เหรียญอย่าง Ethereum นะครับที่เป็นผู้นำด้านเอาคอยเนี่ยก็ยังน่าติดตามอยู่นะราคาที่ประมาณสัก สามพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดู Ethereum ในมูลค่าของ ตัว Bitcoin นั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตอนนี้จะทะลุนะครับที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average ขึ้นไปได้แล้วนะครับต้องลุ้นกันว่าจะ วิ่งขึ้นไปต่อได้หรือเปล่านะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณของ altcoin season ด้วยเช่นกันนะครับ XRP ยังอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเก้าเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับไปชนนะที่แนวต้านตรงนี้นะต้องลุ้นกันว่าจะทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแต่แนวโน้มเนี่ยก็ยังดูเป็น ขาขึ้นอยู่นะครับ ตัว Solana เองนะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซยังไม่สามารถทะลุที่แนวต้านนะครับตรงนี้ขึ้นไปได้นะที่ก่อนหน้านี้ทำ higher low มาโดยตลอดนะครับ Cardano เองอยู่ที่เจ็ดสิบห้า เหรียญอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนต์นะครับต่อ ADA นะครับทะลุเส้นยี่สิบ moving average ขึ้นไปได้แล้วนะ ต้องลุ้นกันว่าจะสามารถ รักษาโมเมนตัมแล้วขึ้นไปต่อได้หรือเปล่านะครับ โดสคอยเองอยู่ที่ยี่สิบเซนต์นะก็เรียกว่าทะลุนะครับที่เส้นยี่สิบ weekly moving average ขึ้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ชนนะที่แนวต้านที่ระดับประมาณยี่สิบเซนต์อยู่นะตอนนี้ Bitcoin Fear and Greed อยู่ที่เจ็ดสิบ นะครับก็อยู่ที่ค่า Greed อยู่นะครับ โอเคนะก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับเอ่อก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะแต่ผมคิดว่าบูมาเอ่อ bull run ยังไม่จบนะขาขึ้นยังไม่จบนะครับ ถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อไม่พลาดเนื้อหาข่าวสารในวงการคริปโตและ macroeconomic ที่เอามาอัปเดตให้เพื่อนฟังทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ